ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับโอ้เร็วจังเลย
โอ้ หล่อมาก ครับผม
ดังไหม
ตรงนั้นมืดครับ
เหรอ
มาตรงนี้หน่อย ตรงนั้นมืด
เฮ้ย
เอ้ย สว่างละ
เมื่อกี้มันไม่ดังไง สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นการรวมพลในรอบ
รอบศตวรรษ
ร้อยปี ตั้งแต่คริสตศักราชที่ สอง ศูนย์ศูนย์สี่
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดเลย
เกิดเลย
ใช่
อ่า
วันนี้ได้ไปร่วมงานกันใช่ไหมครับผม ก็ออกมาเนาะร้อนกันมาแปลว่าโอ้ แปลว่าต้องมารอที่นี่ เมื่อกี้นี้ วิ่งกันออกมาเหรอ โอ้
เราเดินอยู่นะเดินเฉยๆเดินเฉย
สวัสดีผู้คนบน บี ที เอส ด้วยนะครับผม ได้ยินผมไหม
ๆเบาๆตอนที่ก็ดูเฉยๆว่าเฮ้ยสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับพวกผมชื่อเจมีไนน์นะครับแล้วก็นี่ครับโฟร์ทนะครับ ครับ ปกติรวมพลเขาต้องทำยังไงนะลืมแล้ว
พูดอะไรไม่คือพอเดินออกมาเมื่อกี้ผมจำได้ว่างานอีเวนต์ให้ของเรา ว่าก็ที่นี่ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล yo man
ได้ยินไหมครับไม่อยากพูดเสียงดังเดี๋ยวเดี๋ยวกวนคนที่อยู่บี
ได้ยินหรือเปล่า
ที เอส ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ยินไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรรบกวนไปเลยขอเวลาแป๊บนึง
ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดให้คนฝั่งนี้ฟังก่อนอ่าแล้วมันก็เริ่ม
อ๋อฮ่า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 
แล้วก็ เออ
ฮ่า
ฟังไหมล่ะ โอ้ เอาประหลอดแตกเลย ได้ยินไหมครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว แป๊บนึงนะเออไม่จำเป็นใจเย็นอยากได้ยินไหม อยากได้ยินเพลงในคอนเสิร์ตเจมีไนน์โฟร์ท
โอ้ย
จัดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ที่อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีเปิดขายบัตรแล้วตอนนี้ที่เมเจอร์โอเคไหม
ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องได้ยินไหมจ๊ะ
นั่นไงต้องไปดูในคอนเสิร์ต
อ่ะโอเคเก่งมาก
ครับผมจะไม่เมื่อกี้จะบอกว่าตอนที่เดินออกมาเมื่อกี้รู้สึกว่าใครมาอีเวนต์ครั้งแรกของเราสองคนบ้างจริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่า
จริงอ่ะ
คือเป็นงานเป็นงานผมจำได้เป็นงานสีแดงเหมือนกัน นะเป็นสีแดงเหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นน่ะเราตกใจมากเพราะว่า
อ่าใช่เก่งมาก ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับ
คนมัน ใช่ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับแล้วคนเยอะแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เออเรานึกถึงตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มันก็เพิ่มขึ้นแหละเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เออไหนใครมาครั้งแรกบ้าง จริงปะ
นั่นแน่จริงหรือเปล่า
จริงปะเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ใช่ก็ยินดีต้อนรับนะครับคนที่มาใหม่สู่ด้อมคุณหนูนะครับแล้วก็อ่าก็ขอบคุณที่อ่าคนคนเดิมๆนะที่อยู่ตั้งแต่
คนเดิมๆ
พูดว่าไงดีครับ คนเดิมๆให้พูดว่าอะไร
เอ็นดู
อ่า
หน้าเก่าๆ
เออ
โอ้โห โอ้
ไม่เอ่อ
คนคุ้นเคยแล้วกันนะ
เจมส์ คนคนเคย
ที่รู้จักกันมานาน
เออแล้วรักแล้วก็ยัง support เราอยู่นะครับก็ดีใจมากเลยที่เออเห็นภาพ ตลอดเลย อยากเห็นภาพแบบนี้ในคอนเสิร์ต เจมีไนน์โฟร์ท Awake คอนเสิร์ตนะครับที่จัดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
หมุน หมุน
อ๋อยังไม่จบกับคอนเสิร์ต
เออครับผมก็ใช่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 
ผมแค่อยากเต้นเฉย
อ่า โชว์หน่อย
เฮ้ยแต่แต่ผมจำได้นะตอนนั้นอะที่ ที่เราที่เราที่เรามารวมพลกันน่าจะแถวนี้แหละเราเล่นกัน โอ้เธอ หัวเจี๊ยบ
อ๋อใช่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 
อ่า เจ็บจี๊
อะไรนะผมจำได้ด้วยว่าเราเป่ายิงฉุบครั้งแรกเนี่ยเราเป่ายิงฉุบจำได้ป่ะ
แล้วคุณก็ออก
ชุบชูชุบ
แล้วผมว่าโอ้เธอ
วันที่
อ่าเธอเจ็บจี๊
แล้วก็ก็เออก็คิดทำให้คิดถึงตอนนั้นนะครับเออบรรยากาศมันก็ดีเหมือนกันนะมีรวมคนบ่อยๆนะ
ใช่อยากรวมพล
เออแต่โชคดีที่เออวันนี้มีที่กว้างแล้วก็ได้เจอกันเยอะเลย
บ่อย
ลมแรงนะครับอะไรนะครับ
ๆ <laughs>
ใครบ้างในใจเราเหรอ อะไรนะครับเออไม่ปวดหัวกันเลย อ่าเราหันพัดลมเอ้ยลำโพง
อ่ะพัดลม
โอ้จังเลยพัดลมเนี่ย
ได้ยินไหม อยากได้ยินใช่ไหม อยากได้ยินต้องไปดูคอนเสิร์ต โฟร์
อ๋อ
ก่อนด้วยโอเคไหม
มีมีใครมีใครได้บัตรหรือยังครับผม
ได้แล้ว
อันเนี้ยไม่มีเยอะนะ สงสัยเขาเขาเขาได้ยินเรา
อะไรนะ
ผมเขาได้ยินเราเขาเลยไม่มารับ
เออกลับบ้านไหมปิด
ใจเย็น
อาขายก่อนขายก่อน มีคำถามไหมครับ spoil คอนเสิร์ตก่อน guest คอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ผมบอกเลย
เป็นกลุ่ม
เอาเป็นกลุ่มแน่นอน
เป็นกลุ่มคนที่ ยากมากที่จะรวมตัวกันได้
ล้ม เจมส์สู้ล้มมาก
เจมเนี่ย ต้องยิ้มแก้มปริ น้ำตาแทบไหล
เออ
ดูตุ่นสุดหัวใจ
เออ ดูดีมีสไตล์
นี่
ได้ได้ได้
กิ๊บเก๋ยูเรกา
ทำไมต้องยูเลกาวะ
เป็นยูเลยนะคือไหนสไลเดอร์ใช่ครับผม โอเคแค่นี้แหละขอบคุณ ที่หา
ที่ที่ผ่านมาคือคอนเสิร์ตเหรอครับผม
ใช่ใช่
ขอธีมชุดหน่อย ธีมชุดเหรอ อ่ะเอ่อคอนเสิร์ตนี้เราเกี่ยวกับ เอ ไอ เกี่ยวกับความความความ futuristic เราจะแต่งตัวมาเป็นซัมซุงอะ
ฮะ
แต่งตัวเป็นโทรศัพท์ ธีมสีเหรอธีมสีธีมสีขาวสีเทา
แล้วซัมซุงแต่งตัวยังไง
สีน้ำเงินแต่งตัวเป็นนี่นี่ก็ ก็เป็น future board อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
โอ้โห
เอาฟังเขาเนาะ โอ้โหฟังเขา
อ่ะ ฮะ คิดใหม่เลย แต่งตัวเป็น อ่ะให้แต่งตัวเป็นอันนี้แล้วให้โจทย์ทุกคนนะครับผมสำหรับธีมแต่งตัวนะครับไปคอนเสิร์ต GeminiFourth นะครับวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับที่อารีนาเมืองทองธานีนะครับผมเปิดขายบัตรแล้วที่ แต่งตัวเป็นธีมเอาอย่างนี้ดีกว่าให้คิดง่ายๆว่า สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นแฟน GeminiFourth
อ่า
สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นแฟน GeminiFourth สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณ คุณจะแต่งตัว โอเคสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณเป็น แม่หนิงและคุณปุ๋ย เดี๋ยวเราดูคุณจะแต่งตัวมาอย่างไรโอเคไหม ได้โอเค
โย
อ่าคุณเห็นด้วยไหมเห็นด้วยไหม
ไปละ ก็ก็ก็ได้แหละมั้ง
อ่าโอเคไหนๆเขาก็อยากเป็นแม่เราแล้ว
ก็แต่งตัวเป็นแม่เองเลย
ได้สำหรับเด็กมัธยมนะครับผมที่อยากเป็นแม่บอกก็แต่งตัวได้นะครับผม
แต่งตัวเป็นแฟน
อะไร
ไม่ต้องแต่งหรอกก็เป็นอยู่แล้ว หรือว่าหรือว่าแต่งเป็นโดเรมอนไหม เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นลมอะไร
ตายแล้วสาวะ อะไรครับอ๋อสู้ๆอ๋อ
ชีวิตอ๋อสู้ๆขอบคุณครับ
ครับผมครับผมสู้ๆ
เราเดินหน่อยไหมเราเดินหน่อยอ่าเดินไปหาฝั่งนู้นหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ยินไหมเฮ้ยตรงนี้ เออตรงนี้ก็ได้ยินอยู่โถเอ้ย อะไร สี่ผมก็ว่างั้นแหละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไม่ได้ยิน
อะไรอะไร ถ่ายรูปรวม
อ๋อผมไม่ได้ยินนี่
ถ่ายรูปรวม
โอ้ย
เห็น
เห็นแน่นอน
ชัดมาก
ชัดแจ๋วเลย มีไหม
เอา อะไรอะไรเอาเอาเอาใครข้างได้
มา
ตลกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เห็นยังอ่ะถ่ายแล้วทำไมตลกอ่ะเราทำพ่ออะไรกันวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฮะเราทำหัวใจไงที่หัวใจเขาใช่
ผมไม่ได้อ๋อไม่ได้ โอเค very good
น้องน่าจะถ่าย story อะยาวอะ
ถ่ายไปแล้ว
หรอ
อ๋อเออถ่ายถ่ายบ่อยๆนะ
พ่อแจ็คน่ารักพ่อแจ็คทำอย่างเงี้ย
โอเคได้ ได้เลย
กับลูกทุกคนเลย
ลาได้เลยทำไงดีอ่ะ
โอ้ย
ครับ
เวลาผมไม่มีลา
เจอกัน
เอา
เจอกันนะไว้เออมารวมพล
ทำไมอะ หมดเวลา
ใช่ใช่ไว้มารวมพลบ่อยๆครับรู้สึกว่าสนุกมากเลยเมื่อกี้สิ่งที่พลพูดครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ลาฮะ
บายบาย
อ๋อลูกยังไม่ได้
<laughs> มามามาไม่ไม่รูปรูป
อะไรนะ
เอารูปไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาไว้ นี่ไง
ตกลงเป็นอะไรอ่ะ
รู้สึกได้ว่านะเขาถ่ายรูปนะเหมือนจะติดเรานะแต่เจมันน่าจะบังพวกเราพอดี
เออว่ะ น่าจะ
เอ็นดูบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจรักนะ เออน่ารักอ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจบ๊ายบายน้องโฟร์บ๊ายบาย เจมครับ
เจมส์ครับ
เจมครับบ๊ายบาย
เจมส์
เจม
เจมส์ครับ
เจมครับ เจมน้องโฟร์ น้องโฟร์บ๊ายบายเจม น่ารัก
เจมใจร้ายอ่ะ ไปทางนู้นเหรอ
เยอะมาก
ไปเลยป่ะ
ลงด้านนู้นเลยใช่ เพราะว่ากาดเขาตั้งไว้แล้วแล้ว
ออกมาได้
ลงด้านนู้นแล้วเข้าชั้นใต้ดินเลยอะ ใช่ เดิน น่ารัก
ทำไมฝั่งนู้นไม่เห็นเฮ่ๆเลยอ่ะ
บายบาย วิ่งอีกรอบไหมโอ้ยเจมส์ถ่าย วิ่งอีกรอบหนึ่งไหมหนู
มาถ่ายได้ไหมถ่าย
ถ่าย story โอ้ยเจมส์ถ่ายมือถือตัวเองโอ้โหลมหล่อมาก เอ้ยน่ารักน่ารัก วิ่งวิ่ง bye bye โบกมือให้น้องโบกมือให้น้อง bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย
bye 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 bye
ติดไหมน่ะ
bye bye ต้องติดต้องติด เราโบกไว้ ของโฟร์ต่ออุ้ยน่ารัก
โฟร์โฟร์
สองคนเลย เจมส์คลิปหนึ่งโฟร์คลิปหนึ่งน่ารักมาก
ด้วย
แท็กด้วย แท็กด้วยนะหนู เอายี่ไหมค้างไว้ยี่ไหม bye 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 เจ bye bye เจ bye bye โอ้โห โอ้โห
เหมือนสิ่งนั้น
โอ้โหหล่อมาก
เหมือนสิ่งนั้นมาก
โอ้
หล่อที่ผาย
โหสุดคือฆ่ากันเลย